สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะ อันนี้เฮาก็สิมาลองกินอัน แอปเปิลอ่อนเนาะจ้ะเนาะลูกแอปเปิลอ่อนเนาะจ้ะอันนี้เป็นของฝรั่งเศสเด้อจ้ะแต่เฮาเห็นนั่นในป้ายราคามันมันบอกว่าของฝรั่งเศสเนาะแต่เฮาก็สับสนอยู่ว่า อัน ที่นำเข้ามาที่มันเป็นเครื่องบินแล้วก็เลขโทรศัพท์นี่มันเป็นเลบานอนเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สับสนอยู่ว่ามันของเลบานอนหรือว่าของฝรั่งเศสแต่เราเห็นอยู่ในป้ายนะมันเป็นของฝรั่งเศสจ้ะ เป็นของฝรั่งเศสเลย หรือว่าอันเลบานอนแอร์ไลน์เอาเข้ามาบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะจ้ะเราก็ยังสับสนอยู่ นี่เด้จ้ะ นี่ป้ายเนาะ มันเป็นของ แอร์ไลน์เลบานอนเนาะจ้ะ หรือว่าอันเลบานอนนำเข้ามาบ่หรือจั่งใด แต่ว่า อยู่ในอันป้ายราคาน่ะเป็นของฝรั่งเศสจ้ะเอาเอามาจากฝรั่งเศส แอปเปิลเขียวเนาะจ้ะ มาเลยจ้ะเฮาสิมาแกะเบิ่งเนาะแต่ว่า สิว่าเว้าเด้อพี่น้อง อัน มันคือคือกันกับลูกอัน พลัมแท้ล่ะ ที่ว่าข้อยกินเมื่อสุดที่แล้วมันเป็นลูกพลัมเอามาจากอันจอร์แดนเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้เป็นแอปเปิลอ่อน อันสีเขียวเนาะจ้ะแอปเปิลเขียวเนาะแต่ว่ามันเป็นลูกอ่อนมันเนาะจ้ะแต่ว่ามันคือกันคักเด้ แต่ข้อยก็งงๆอยู่เนาะ แพ็คนี่ก็ประมาณอัน ร้อยบาทเนาะจ้ะเพราะว่ามันสิบสองแฮมเนาะสิบสองกว่าเนาะจ้ะ มันจะเป็นออกสีก็มีเนาะจ้ะ ลองเบิ่งเนาะ ถ้าคันแม่นคันแม่นว่ารสชาติคือกันก็คือว่า อันนั้นบ่แม่นลูกพลัมเด้อจ้ะแอปเปิลเขียวแต่ว่าแต่ว่าหมู่บอกเนาะเราก็บ่เคยกินแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราไปซูเปอร์มาเราเห็นเราก็เลยลองซื้อมากินเนาะแต่ว่ามันคือกันแฮงแต่สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้เราก็สิมากินลูกแอปเปิลอ่อนเนาะจ้ะ อันนี้เป็นของฝรั่งเศสเด้อจ้ะนำเข้าจากฝรั่งเศสเนาะมื้อนี้เราเฮ็ดแจ่วผงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิมากินกันเลยเนาะ มันก็คล้ายๆกันกับที่เรากินบางสุดก่อนเนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันมันบ่กรอบคือตัวนั้นเนาะจ้ะ มันบ่กรอบคือลูกผักเนาะจ้ะ อันนี้แอปเปิลอ่อนแต่ว่ามันคือกันแห้งเนาะ แต่แม่ย่าของหมู่เพิ่นบอกว่าอันนั้นเป็นลูกผักเนาะแต่อันนี้เป็นลูก อันแอปเปิลอ่อนเนาะจ้ะ เนาะจ้ะ เอาเข้าเบิดหน่วยบ่ไหวเนาะจ้ะ เพราะว่ามันลูกใหญ่เนาะ แต่อัน สังเกตเบิ่งแล้วข้อยว่ามันอันเดียวกันเด้อ ข้อยว่ามันอันเดียวกันกับลูกข้อยกินสุดก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นว่าอันนั้นมันเป็นพลัมเนาะแต่อันนี้มันเป็น แอปเปิลอ่อนแอปเปิลเขียว สิกรอบแต่กะ บ่ค่อยเปรี้ยวแห้งเนาะจ้ะพอดีกิน แต่ว่าสุดนี้ลูกใหญ่เนาะ ลูกใหญ่แห้งจ้ะ สุดก่อนน่ะลูกน้อยคิดว่าแอปเปิลเขียวนั่นน่ะ แซ่บ ถ้วยแจ่วเราต้องถือเอาเนาะจ้ะ เม็ดเพิ่นก็ใหญ่ๆเด้อ ลูกน้อยๆจังซี่เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่าเอาไปตำคือสิแซ่บ มันอ่ำมันสิรสชาติคล้ายๆบักยมเนาะแต่ว่าบักยมสิส้มกว่า ต้องระวังต้องระวังฟันนำเนาะ เดี๋ยวอันนี้สิหลุด บ่กรอบตัวสูตรก่อนเนาะสูตรก่อนน่ะหมู่ให้หันสิกรอบแห้งจ้ะ อาจจะเป็นเม็ดใหญ่ แซ่บจ้ะ มันเป็นกินบักยมเลยเนาะ ตัวแจ่วเราต้องถือเอา มันบ่มีหม่องว่างเนาะจ้ะ แซ่บเหมือนกันสูตรก่อนให้กินกับอัน น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มข้าวคั่วเนาะจ้ะแจ่วข้าวคั่วเนาะ แต่ขอยว่าแจ่วข้าวคั่วแซ่บกว่า แจ่วผงบ่ปานใด มักแจ่วข้าวคั่วมันเข้ากับแจ่วข้าวคั่ว ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่า กินไปนี่ประมาณ สิบกว่าหน่วยล่ะเดี๋ยวอัน เขาอิ่มแล้วเนาะจ้ะ สุดหนาเขาสิเอาไปตำเนาะจ้ะ เอาไปตำลองเบิ่งเพราะว่ามันคือบักย่อมเนาะจ้ะเนาะ